ส่งงานนะครับ ตอนแรก เครื่องชาร์จไม่เข้านะครับ ก็ส่งงานนะครับ นี่เดี๋ยวชาร์จให้ดูนะ นี่ที่ชาร์จนะครับ ปึ๊บ อืม อ่า นี่ชาร์จเข้าเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราทำรีโมททุกครั้งนะฮะ ก็ แนะนำว่าควรที่จะ calibrate ลูก calibrate รีโมทให้ลูกค้าไปด้วยนะฮะ เข้าไปที่รูปรีโมทนะครับ การปรับเทียบรีโมทนะครับ กด calibrate นะครับ ดูว่า เต็มร้อยทุกด้านไหมนะฮะ ถ้าเกิดว่า ไม่เต็มร้อยทุกด้านเนี่ยรีโมทจะขึ้นเตือนเลยนะครับ เราต้องทำให้เรียบร้อยนะครับนี่ เลื่อนบนนะปึ๊บ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเสร็จสิ้นตรงนี้เราก็กด อ่า โอเคนะครับ เมื่อทำอะไรกับรีโมทอย่าลืมกด calibrate รีโมทนะครับ